สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราอาสาพาคุณผู้ชมลงใต้กันมาบ้างนะคะ มาที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ ที่วัดแห่งนี้วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอก ซึ่งที่นี่ถือได้ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความสำคัญกับทางภาคใต้มากๆค่ะ วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหารอยู่ตำบลเวียงห่างจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีประมาณ 54 กิโลเมตรค่ะ องค์พระเจดีย์เป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นตามแบบลัทธิมหายาน ตั้งแต่ครั้งอาณาจักรศรีวิชัยรุ่งเรือง รอบองค์พระธาตุจะมีเจดีย์เล็กๆ 4 ทิศ ล้อมรอบด้วยวิหารคด ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่ขนาดต่างๆ โดยรอบทั้ง 4 ด้านพระธาตุไชยานับได้ว่าเป็นปูชนียสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาของจังหวัดสุราษฎร์ธานี จากคำบอกเล่าของชาวเมืองไชยาได้มีตำนานที่เล่าขานเกี่ยวกับเจดีย์พระบรมธาตุไชยาว่า ครั้งหนึ่งมีพี่น้องชาวอินเดีย2คนค่ะ ชื่อปะหมอกับปะหมัน ทั้งสองคนนี้เดินทางโดยเรือใบเข้ามาถึงที่เมืองไชยา แล้วก็ได้พาบริวารขึ้นบกที่บ้านนาค่ายตรงกับวัดหน้าเมือง เจ้าเมืองมอบให้ปะหมอสร้างเจดีย์พระบรมธาตุไชยา ครั้นสร้างเสร็จก็ตัดมือตัดเท้าเสีย เพื่อไม่ให้ปะหมอไปสร้างเจดีย์ที่งดงามเช่นนี้ให้กับใครอีกปะหมอทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงได้ถึงแก่ความตาย เจ้าเมืองได้หล่อรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรไว้เป็นเครื่องหมายแทนตัวปะหมอ ส่วนน้องชายที่ชื่อปะหมันก็ได้ไปครองเกาะพัดหมันและตรึงรากอยู่ที่นั่นจนกระทั่งสิ้นชีวิต เจดีย์พระบรมธาตุไชยาเป็นสถาปัตยกรรมแบบศรีวิชัยองค์เดียวที่ยังอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 หรือว่า 14 ไม่ปรากฏประวัติการในการสร้าง และผู้สร้างก็เข้าใจว่าสร้างในขณะที่เมืองไชยาสมัยศรีวิชัยกำลังเจริญรุ่งเรืองสูงสุด หลักฐานที่ยืนยันถึงอาณาจักรศรีวิชัยอายุไม่ต่ำกว่า 1,200 ปี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ใช้ภาพของเจดีย์พระบรมธาตุนี้เป็นสัญลักษณ์ในดวงตราประจำจังหวัด และเป็นสัญลักษณ์ในธงประจำกอง และผ้าพันคอลูกเสือด้วยค่ะซึ่งถือได้ว่าถ้าใครไปเที่ยวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี หากไม่ได้ไปนมัสการพระบรมธาตุไชยาแล้ว ก็เหมือนกับว่ายังไปไม่ถึงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ความเชื่อของคนที่มากราบไหว้และคนในท้องถิ่นเชื่อว่าที่นับถือศาสนาพุทธเชื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของตัวเองเนี่ยการที่ได้มากราบไหว้กระดูก ของพระพุทธเจ้า เป็นความเชื่อว่าที่ วัดพระบรมธาตุที่นี้เป็นที่บรรจุ กระดูกของพระพุทธเจ้า ในครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย ถ้าได้มากราบไหว้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิต และครอบครัวของตัวเองครับ มาถึงวัดพระบรมธาตุก็มาบูชาพระบรมธาตุนะครับเข้ามาบูชาโดยการใช้ดอกไม้ธูปเทียนเข้ามาสักการะองค์พระบรมธาตุนะครับชาวต่างชาติเข้ามาที่ไชยาก็เข้ามาที่วัดพระบรมธาตุเพื่อเข้าดูศิลปะโบราณสมัยศรีวิชัยเป็นการเข้ามาดูศิลปะแต่ถ้าเข้ามาศึกษาธรรมะจะเข้าไปศึกษาที่สวนโมกเป็นสวนโมกนานาชาติคือชาวต่างชาติเขาก็มาปฏิบัติธรรมที่ไชยากันเยอะไปจัดคอร์สมาพักมาศึกษาธรรมะกันที่นี่
ส่วนทางด้านสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมนั้นนะคะ มีลักษณะเป็นเจดีย์องค์เดียว ในปัจจุบันที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด โดยองค์เจดีย์พระบรมธาตุมีความสูงจากฐานใต้ดินถึงยอด 24 เมตร ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมสูงย่อเกต ขนาดฐานวัดจากทิศตะวันตกยาว 13 เมตร ฐานนี้สร้างขึ้นก่อนสมัยที่พระชยาภิวัฒน์จะบูรณะ ตั้งอยู่บนพื้นผิวดินซึ่งมีระดับต่ำกว่าพื้นดินปัจจุบัน ทางวัดได้ขุดบริเวณโดยรอบฐานเป็นเสมือนสระกว้างประมาณ 50 เซนติเมตร ลึกประมาณ 60-70 เซนติเมตร ปัจจุบันมีน้ำขังอยู่รอบฐานตลอดปี บางปีในหน้าแล้งรอบๆฐานพระบรมธาตุก็จะแห้งค่ะ มีตาน้ำผุดขึ้นมา ซึ่งชาวบ้านก็ถือได้ว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ สามารถแก้โรคภัยต่างๆได้ ต่อมาทางวัดจึงได้ใช้ปูนซีเมนต์ปิดตาน้ำเสีย นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะเมื่อได้มาเที่ยวที่วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหารแล้วเนี่ยก็มักจะเดินเที่ยวกันต่อนะคะในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติไชยาแห่งนี้ค่ะซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะก็จะมีการจัดแสดงเกี่ยวกับโบราณวัตถุสมัยก่อนประวัติศาสตร์ค่ะซึ่งที่นี่ถือได้ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความสำคัญกับทางภาคใต้จนถึงสมัยประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยธราวดีจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์โน่นนะคะซึ่งพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติไชยาแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ใกล้ๆกันนะคะกับที่วัดพระบรมธาตุค่ะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปเที่ยวกันได้เลยค่ะและทั้งหมดนี้คือเจาะทั่วไทยประจำวันนี้นะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ